สวัสดีครับ วันนี้พ่อโอ๊ตพามาเที่ยว วิหารเทพสถิต พระกิติเฉลิมเนาะอันนี้เป็นชื่อตามป้ายที่เขาเขียนไว้นะ แต่จริงๆเดี๋ยวเดี๋ยววัดอะไรเดี๋ยวไปดูข้างในอีกทีนะ มันเป็นประมาณแบบปราสาทริมพระวิหารเลยฮะ อ่ะเดี๋ยวโพสพาเดินชมนะนี่ตำหนัก หนานเจี้ยนฉา สวยมากเลยนะ อยู่ที่บางแสนนะบางแสนชลบุรีนะครับ โอ้ เดี๋ยวนะ นี่ นะพอเข้ามาแล้วนะ วันนี้โอกาสดีนะ โค้ชก็ได้ อ่า พาครอบครัวนะครับมามาเที่ยวนะผ่านก่อนหน้านี้ผ่านมารอบนึงแล้ว แต่ไม่ได้มีโอกาสได้แวะนะครับ ครั้งนี้ก็เลยมีโอกาสได้มาแวะนะ คือประติมากรรมความสวยงามของเขาก็ถือว่าละเอียดอ่อนเนาะ มันถึงทำให้แบบ ได้เห็นภาพที่สวยงามไง อืมคือบางทีภาพประติมากรรมถ้าถ้าไม่ละเอียดอ่อนพอนะมันก็จะดูแบบทื่อๆไม่ค่อยสวยนะแต่นี่ดูดิ คือเขามีความละเอียดมากในการตกแต่ง
อ่าห้ามถ่ายวิดีโอ ห้ามถ่ายวิดีโอด้วย
เอ่อ น่าจะน่าจะถ่ายได้เพียงบริเวณโดยรอบนะข้างในอาจจะไม่ได้ไม่ได้อนุญาตให้ถ่ายรูปนะ แต่ยังไงเดี๋ยว โพสเข้าไปชมบรรยากาศข้างในแล้วก็เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังเนาะ อ่าหมายถึงว่าข้างในเนี่ยครับ อ่า นี่เขามีเหมือนกับเขามีเงื่อนไขอะเนาะ แต่งกายให้สุภาพเนี่ยฮะห้ามสูบบุหรี่ห้ามนำสัตว์เลี้ยงห้ามนำอาหารหรือเครื่องดื่มเข้าห้ามถ่ายรูป และบันทึกวิดีโอ คิดว่าข้างในน่าจะ อ่าเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นเอกลักษณ์ส่วน ส่วนพื้นที่ของเขาอะไรเงี้ยป่ะเขาก็เลยแบบ
ขึ้นเลยนะ
เขาก็เลยไม่ให้ไม่ให้ถ่ายรูปนะ อ่าน่าจะเห็นแค่บรรยากาศโดยรอบอะครับ แค่โดยรอบก็สวยเนาะใครมีโอกาสเนาะก็ลองแวะมาเที่ยวชมดูนะครับ อ่าแต่ดูข้างในดูจากแบบ ดูจากภาพ ข้างนอกอะครับก็ดูแบบอืม สวยนะมี chandelier แบบสวยงามมากเดี๋ยวพอลองเข้าไปชมแล้วจะมาเล่าให้ฟังนะครับ อ่า พอก็เข้าไปดูข้างในมาแล้วนะ ก็จะมีทั้งหมด สี่ชั้น นะชั้นล่างก็อาจจะเป็นแค่เก็บของเขาไม่ได้เข้าไปดูนะครับเก็บของเก็บ อุปกรณ์ต่างๆอะไรเงี้ยเป็น สำนักที่ปฏิบัติธรรมอะไรเงี้ยครับ อืมชั้นส่วนชั้นสองนะก็จะเป็นรูปรูปปั้น เทพต่างๆของมือคนจีนนะครับเขาก็จะปั้นแต่สวยนะ มีความละเอียดอ่อนมีความแบบปราณีตในการปั้นมากชั้นสองชั้นสามอะไรเหมือนกันครับ ส่วนชั้นสี่เพราะไม่ได้ขึ้นไปดูนะ ชั้นสี่ อ่าเพราะว่าดูเหมือนกับว่ามันไม่มีไม่มีบันไดเฉพาะขึ้นไปอะครับเขาน่าจะอาจจะเป็น ชั้นที่ เป็นเป็นส่วนตัวไหมเป็นส่วนแบบ ส่วนของ สำนักที่นี่ ใช้ประโยชน์ ใช้ประโยชน์ส่วนส่วนส่วนของวัดเองอะไรเงี้ยครับ อืมก็เลยพ่อก็ไม่ได้ขึ้นไปนะเขาเขาน่าจะมีบันไดเชื่อมอยู่ส่วนใดส่วนหนึ่งอะที่เขาไม่ได้อนุญาตให้เราเนาะเออข้างหน้าก็ให้ตีระฆัง อ่าฝั่งนี้ก็ตีระฆังเนาะ เป็นสิริมงคล ส่วนฝั่งโน้นก็เป็นกลอง อ่า สวยครับสวยถือว่าสวยมาก มันอาจจะไม่กว้างเท่าไหร่นะแต่ มีความสวยงามค่อนข้างแบบ น่าจะใช้งบหลาย ต้องใช้คำว่าหลายร้อยล้านเนาะอย่างต่ำนะ เผลอๆอาจจะมีเป็นพันล้านนะ เพราะว่า ส่วนยิบย่อยมันนะเนาะเราบางทีเรา พอตีเม็ดเงินออกมามันมันหลายตังค์นะ คือเท่าเท่าที่มองนะไม่ต่างจากสร้าง คอนโดเลย เออคอนโดที่แบบใช้งบประมาณเกือบพันล้านหรืออาจจะถึงพันล้านเลยด้วยซ้ำเนาะ อืม คือตอนนี้วัดจีนสวยๆเยอะนะครับที่พ่อโอ๊ตเคยไปทำคลิปก่อนหน้านะ ก็ก็วัดจีนอันนั้นอันนั้นก็สวย อ่า ที่โพสต์ไปคราวที่แล้ว ที่แถว แถวอะไรอ่ะแถว อะไรนะลาด เฮ้ยพอพอลืมชื่อนะแถวในที่กรุงเทพอะครับ แถวรามอินทราเออแถวรามอินทราครับ อืมอันนั้นจะเป็นสีค่อนข้างแบบ โทนทองโทนทองซะส่วนใหญ่ใช่ไหม ทองแบบอลามเลยจริงๆนะอันนี้ที่นี่ก็จะเป็นแบบสไตล์แบบ สีสันหน่อย อ่าสีสันงามตา สีสันแต่ว่า เขาทำสีค่อนข้างละเอียดนะมันบ่งบอกได้เลยว่าเออมีความปราณีตในการลงสีด้วย บางพื้นที่ บางที่เวลาปั้นรูปมานะมันไม่เหมือนนะไม่อาจจะดูไม่สวยเท่าที่นี่นะแต่ที่นี่สวยมาก นะครับ นี่สวยมาก อ่า ฝั่งนี้เขาให้ถ่ายวีดีโอได้ไหม ฝั่งนู้นเขาเขียนป้ายห้ามห้ามถ่ายแต่ฝั่งนี้เขาให้ถ่ายวีดีโอได้ไหมครับไม่ไม่
ศาลเจ้าเดียวกันครับ
หมายถึงว่าไอ้ข้าไอ้ข้างนอกกับบริเวณโดยรอบเขาให้ถ่ายได้แต่เข้าเข้าไปในอันเนี้ยเขาไม่ให้ถ่ายใช่ไหมเขามีป้ายแต่อันเนี้ยอันเนี้ย
ข้างในก็ถ่ายไม่ได้ทุกที่ แต่ด้านที่ไหว้นะถ่ายได้ แต่ข้างในอาคารถ่ายไม่ได้
อ๋อ ถ่ายถ่ายถ่ายไม่ได้ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของน่าจะ ขอพรไหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ อืม คิดว่านะนี่มี พระเจ้าหลานเธอองค์เจ้าพระชรกิจาภาปลูกต้นอ่าน่าจะ อืม
คน
สวยนะนี่ก็เป็นสิงห์ รูปปั้นสิงห์ อืม ด้านโซนส่วนนี้นะก็จะเป็นแบบ ให้เราขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับด้านในนะก็จะมีเทพ หลายๆ หลายๆองค์เทพมากันนะเราก็ไม่ค่อยรู้จักว่าเทพมีมีชื่ออะไรบ้างอะไรเงี้ยของจีนนะครับก็จะมี ทุกๆเทพเลย ที่เราเคารพนับถือเนาะ สามารถที่จะมา แปะยิ้มข้างหน้าแปะยิ้ม พระสังกัจจายปะ เออพระสังกัจจายเนาะข้างนอก นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นของวัตถุ นี่ วัตถุบูชา มืดไหม มองข้างนอกไม่ไม่อยากเข้าไปถ่ายในอาคารเขาเนาะเพราะว่าเขา เออไม่รู้อนุญาตให้ถ่ายหรือเปล่านะดูไกลๆแล้วกันนะครับ นี่ด้านนี้ก็จะเป็น เครื่องเช่าบูชา สวยนะ ก็จะเป็นส่วนเดียวกับฝั่งวัดนะครับ ใครแวะมาเที่ยวบางแสนนะ ถ้าใช้เส้นทาง ริมทะเลครับ เลาะริมทะเลเส้นอะไรอะชื่อชื่อถนนอะไร แต่มันจะเลาะริมริมฝั่งนะถนนวิ่งมันจะอาจจะไม่ได้ใช่ถนนถนนสุขุมวิทนะครับ ถ้าถนนถนนสุขุมวิทเนี่ยจะอยู่ด้านด้านอีกอีกเส้นหลักนะเส้นหนึ่งอันนี้มันจะแยกเข้ามาด้านในละมันก็จะ ชิดชิดทะเลหน่อยริมทะเลหน่อย อ่าฝั่งนู้นก็น่าจะมีวัดจีนเหมือนกันนะแต่อาจจะ อาจจะเป็นอีกส่วนหนึ่งไหม เดี๋ยวเดี๋ยวพอลองมาเชิงนู้นเชิงเงดูก่อนว่ามันเป็น อ่าวัดอะไรอะ ตอนที่ พอเข้ามาก็เห็นแบบแบบๆละก็สวยดูเหมือนกันนะเดี๋ยวลองลองลองไปดูครับถ้ามันเข้าไปดูได้เดี๋ยวพาเข้าไปดูฮะต่อเนื่องเลย
ตรง เนี่ย นะ
นี่เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะลองข้ามไปดูฝั่งนู้นนะครับพระบริษัทเจ้าแม่กวนอิมนะ
เป็นคนกรุงเทพ
อ่า มันอยู่ฟากถนนนะตรงข้ามกันนะครับ อยู่ตรงข้ามกันปะ เดิน เดี๋ยวจอดก่อนรถเร็ว
ก็พูดอะไร
เดิน
วิ่งเลยเกล
จะเศร้าดิไม่สวยจัง
แชมพู
มันไม่มีจริง
สเม
อืม
เข้าทางเข้าดิเว้ย
อ่า อันนี้ก็เป็นเหมือนสะพานทางเข้า อ่า
หนึ่งสองสาม
โอ้ยนี่มันเลิกรักแล้วรัก
โอ้ยเย็นน่ะ เย็นใจมากเลย
ใจเย็น
นี่ก็จะเป็น เป็นโทนสีขาวทองนะ ฝั่งนู้นจะสีสันหน่อย อ่า ฝั่งด้านนู้นนะครับ ฝั่งนู้นพระชื่อจีนอะไรเดี๋ยวโพสต์อ่านดิ ศาลเจ้าหนา จาซาไห่จื้อ อืม
พ่อเต่า
โอ้
เลิกรักแล้วรัก คือเต่าโลก
เต่านะ
มันนั่งอะไร
ตัวใหญ่มาก
นี่ได้
อ่าเขาบอกห้ามให้อาหารเต่า นะเขาน่าจะกังวลว่าเอาอะไรที่แบบว่า ให้เขากินแล้วเขา อาจจะ ไม่เหมาะสมกับเขาเนาะ พอไม่ควบคุมเดี๋ยวก็คนนั้นให้คนนี้ให้มันก็ไม่จำเป็นต่อเต่าเดี๋ยวเต่าเกิดกินอะไรเข้าไปเนาะมันก็เลย <laughs> ก็มีข้อห้ามเกิดขึ้น คิดว่านะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ไม่มีอันนี้ด้วย
เขาไม่แน่ใจนะว่าฝั่งนี้เขาสามารถถ่ายวีดีโอได้ไหม แต่ถ้าไม่ได้ก็น่าถ่ายบรรยากาศภายนอกก่อนเนาะ ภายนอกบรรยากาศบรรยากาศโดยรอบ เป็นศาลา
ร้อนแซ่
ฝั่งนี้ไม่มีข้อห้ามนะ น่าจะถ่ายได้ ว้าว
มีปลาด้วยอุ้ยปลาคาร์ฟด้วย
ดูดูสร้างบรรยากาศ
ปลาคาร์ฟ
อืม มีเครื่องรางของขลังนะครับ ใครมาบูชาได้ไหมเนี่ย คิดว่าน่าจะบูชาได้นะ นี่ ส่วนด้านในนี้ถ่ายได้นะ เห็นใคร หลายๆคนเขาถ่ายรูป เดี๋ยวเราไปดูนะฮะ อืม สีขาวทองก็สวยอยู่นะ อ๋อ นี่เป็นเจ้าแม่กวนอิมในทรง ทรงนั่งเนาะ ใหญ่มาก ดูสวยสง่านะ อืม
ใส่กระถางนั่นน่ะกระถางเนี่ยเนี่ยกระถางชุบน้ำอ่ะใส่ลงไปแล้วเดี๋ยวมาใหม่ได้ ชุบน้ำลงไปชุบน้ำหน่อย
นี่ขออนุญาตนะครับ ถ่ายวิดีโอได้ไหม โอเค ขอบคุณครับ นี่บรรยากาศภายในนะ โพสต์มาให้ดู โอ้ ศาล ไต่เสีย ฮุ่งโจ๊ะอ๋อเพราะอ่านไม่ถูกนะต้องขออภัยนะครับ อ่าก็จะมี ตามมุม ศาลาก็จะมี เทพต่างๆนะครับ นี่ภายนอกนะสวยงามเหมือนกันเนาะ เวลาที่ ศาลจีนนะครับเวลาไหว้เขาก็จะแบบให้ไหว้ไปตามจุดนะ ตามจุดต่างๆ อืม นะลองอ่านดูนะครับเป็น เป็นศาลอะไรพวกก็ อ่านชื่อไม่ค่อยจะถูกนะฮะ อ่า อืม
เปล่า ไฟ สั้น
ว้าว บ่อน้ำอ่าฮะเลี้ยงปลาทอง
มีควันด้วยพ่อมีปลาดุกด้วย
อืม ปลาดุกด้วย
ปลาดุกทอง
ปลาดุกทอง โอ้โหมีควันขึ้น เหมือนสวรรค์วิมานชั้นดาวดึงส์เลย แต่เสียดาย
เฮ้ยอีทอีทนี่ มันอีท
โอเคทริปนี้เราก็จบลงไปนะฮะมาเที่ยวบางแสน นะครับได้วัดแวะแวะแวะเที่ยววัด นะฮะแวะเที่ยววัด เป็นทางผ่านนะเดี๋ยวพอตะกี้เห็นป้ายแล้วว่าถนนอะไรอะน่าจะ เส้นอ่างศิลาครับอ่ามันเป็นเส้นอ่างศิลาเนาะ ถ้าใครมีโอกาสนะครับแวะเวียนมาเที่ยวเนาะวัดนี้นะ โค้ชก็ อ่าถ่ายบรรยากาศบางส่วนให้ดูนะครับใครอยากมาดูบ้านด้านในบาง บางส่วนของฝั่งนู้นนะครับ ของวิหารเทพสถิต พระกิติเฉลิมเขาไม่ได้ไม่อนุญาตให้ถ่ายด้านในอาคารนะแต่พอก็เข้าไปดูด้านในแล้วสวยสวยนะครับลองดูนะ เออลองแวะเวียนมาดูนะครับติดถนนใหญ่ด้วย สามารถจอดรถข้างหน้าได้นะ มี ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้คนก็ไม่ได้พลุกพล่านมากนะหรืออาจจะเป็นเพราะว่า เป็นวัน ไม่ใช่วันหยุด ไม่ใช่วันหยุดด้วยแหละ เป็นจุดประจำ สัปดาห์อะไรเงี้ย อ่า ก็ ถ้าเป็นวันหยุดคนอาจจะเยอะหน่อยหาที่จอดรถก็จัดไว้สองฝั่งนะ ฝั่งนู้นก็จอดได้ ฝั่งนี้ก็จอดได้นะครับนะ อ่าโอกาสหน้าเดี๋ยวไปแวะเที่ยวที่ไหนเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศมาให้ดูอีกนะอันนี้ก็เป็นวัดจีนนะครับเนาะบรรยากาศมันก็ดีครับบรรยากาศดีสวยด้วยก็เลยอยากจะเอามาให้ทุกคนได้รับชม อ่ารับฟังขอบคุณมากนะครับ บ๊ายบายนะ